แห่ชื่นชมน้ำใจแพทณปภาช่วยลุงแชร์คลิป ชีวิตเปลี่ยน ขายแทบไม่ทัน ยื่นมือช่วยเพียงเล็กน้อยครับแต่ช่วยเพิ่มรายได้มากมายสำหรับชีวิตคนทำมาหากิน โซเชียลนะครับชื่นชมดาราสาว อย่างสาวแพทณปภานะครับช่วยลุงเปลี่ยนชีวิต แชร์ไลฟ์ขายของคนแห่ซื้อ โดย Facebook อัฎเศรษฐ์ดวงพรหมเมศโพสต์ขอบคุณดาราสาวแพทณปภาว่า สวัสดีครับแฟนๆและท่านผู้มีอุปการะทุกๆท่านครับ คุณลุงต้องขอขอบคุณวันเวลาที่ผ่านมา ที่ให้ความเมตตาต่อคุณลุง โดยเฉพาะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา คุณลุงได้รับความเมตตาอย่างล้นหลาม และขอขอบพระคุณดาราสาวแสนสวยคุณแพทณปภา ที่ผมนิยมชมชอบอยู่ในใจลึกๆ ให้ความเมตตามาช่วยแชร์คลิปให้จนมีคนเข้ามาอุดหนุนมากมาย ตอนนี้ยังทำสรุปยอดและส่งของยังไม่เสร็จ จึงต้องขออนุญาตหยุดงานอีกวันหนึ่งครับ พรุ่งนี้พบกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ทางนี้โลกออนไลน์นั้นชื่นชมคุณแม่คนสวยอย่างแพทณปภา ตันตระกูล หลังแชร์คลิปไลฟ์สดคุณลุงขายเสื้อผ้า จนยอดคนดูพุ่งกระฉูด คุณลุงเองนั้นก็ยังตกใจ โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับได้มีการบันทึกหน้าจอ Facebook ของสาวแพทณปภา ที่ได้ช่วยแชร์ไลฟ์สดของคุณลุง พร้อมเล่าว่าปกติคุณลุงไลฟ์สด จะมีคนดูเพียงไม่กี่สิบหลักร้อยคน แต่หลังจากที่สาวแพทได้ช่วยแชร์ไลฟ์สดของคุณลุงทำให้ยอดคนดูเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีคนมาซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น จนคุณลุงดีใจหนัก ซึ่งชาวเน็ตแห่เข้ามาชื่นชมดาราสาวจำนวนมาก รวมทั้งชาวเน็ตนะครับก็เข้ามาช่วยแชร์คลิปไลฟ์สดคุณลุงขายของด้วย พร้อมทั้งมีคนเคยซื้อสินค้าของคุณลุง ต่างก็บอกว่าคุณภาพดี ต้องขอปรบมือดังๆครับให้กับคุณแม่สาวสวยสุดสตรองคนนี้ครับอย่างสาวแพทณปภากันด้วยจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ